อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมีเว็บดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับคนที่อยากได้ยอดหัวใจยอดไลค์ในคลิปของตัวเองนะคะ หรือว่าในโพสต์ของตัวเองเนาะ ตอนนี้หนูขออนุญาตพาทุกคนไปที่หน้าเว็บเลยค่ะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ และอยากสมัครไปตามพร้อมๆหนูเนาะ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้โพสต์หรือใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ หนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ คลิกเข้ามา พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้เนาะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกวันนี้ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วกดสมัครใช้งานค่ะ อ่าแล้วถ้าสำหรับใครมีบัญชี Google นะคะ อยากลงทะเบียนด้วยบัญชี Google ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะ อ่าสำหรับหนูหนูมี user อยู่แล้วหนูขออนุญาตกลับไปใช้ user ตัวเอง เพื่อทดลองให้พี่ๆดูก่อนเนาะ อ่ะสำหรับใครที่สมัครแล้วได้ user แล้วได้รหัสแล้วมากรอกใส่ตรงนี้แล้วลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ อ่ะพอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีหลายฟังก์ชันให้เลือกเลย แต่วันนี้เราอยู่กันที่ tiktok หนูขออนุญาตกดที่ tiktok นะคะ อ่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ อ่ะเราจะเพิ่มหัวใจนะ เพิ่มถูกใจตรงนี้อ่ะเพิ่มหัวใจดีกว่าอ่ะแล้วเราก็มาเลือกบริการอีกทีหนึ่งเนาะ มีให้เลือกหลายบริการเลยเยอะแยะมากมาย แต่หนูขอเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนเป็นตัวอย่างนะคะ ลิงก์ตัวนี้ให้เรากลับไปที่โพสต์ของเราค่ะ กดแชร์ค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาค่ะ อ่าแล้วก็กลับไปหน้าเว็บนะคะ แล้วก็กดวางได้เลยค่ะ หนูขอใส่ยอดหนึ่งร้อยให้ทุกคนดูก่อนเนาะ อ่าดูเป็นตัวอย่างนะ ขออนุญาตกดสั่งซื้อค่ะ อ่าสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นแถบสีเขียวตรงนี้นะคะ เป็นการยืนยันว่าทางเว็บได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยอ่าและถ้าท่านใดยังไม่มั่นใจว่าออเดอร์ของคุณถูกสั่งไปแล้วหรือยังให้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อค่ะ ประวัติการสั่งซื้อก็จะขึ้นวันที่นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นเป็นออเดอร์แรกรอดำเนินการอยู่นะคะตอนนี้ อ่าแล้วก็เลขออเดอร์ตรงนี้ให้ทุกคนจำไว้ดีๆนะคะ อ่าต่อไปเป็นบริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ มี True Money Wallet ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ซองอั่งเปา Wallet ค่ะ คริปโตค่ะ แล้วก็ชิวเพย์นะ ใส่ยอดเงินตรงนี้ได้เลยแล้วกดจ่ายได้เลยนะคะสำหรับใครที่ลองใช้เว็บนี้แล้วรู้สึกว่าเว็บดีใช้งานได้จริง อยากแนะนำเพื่อนไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วให้เราคัดลอกลิงก์ของพี่นะ ส่งไปให้เพื่อนได้เลย และถ้าหากเพื่อนของพี่ๆนะคะ กดใช้งานลิงก์ของพี่ๆนะ พี่ๆก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ง่ายๆ เว็บดี ปั๊มได้จริง แล้วก็ยังได้รายได้จากทางเว็บอีกนะคะ ตอนนี้หนูขออนุญาตพาทุกคนกลับไปที่ตัวโพสต์ที่เพิ่มยอดใจเนาะ ตอนนี้ยอดใจยังเป็นสามอยู่นะคะหนูขออนุญาต refresh ให้ทุกคนดูความเปลี่ยนแปลงนะ อ่า ตอนนี้ยอดขึ้นมาแล้วกำลังทยอยขึ้นอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้หนูคลิกไป ร้อยคนเนาะ เอ้ย ร้อยหัวใจนะ ขออภัยค่ะ ร้อยหัวใจนะ ใช้เวลาเฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้เราคุยกันมาประมาณนาทีครึ่งถึงสองนาทีเนาะ ก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ยี่สิบกว่า หัวใจเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากจริงๆ เอ่อ ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมกด refresh ภายในสองนาทีถึงสามนาทีทำไมยอดยังไม่ขึ้น แล้วแต่ออเดอร์นะคะ บางยอดก็ขึ้นเลย บางออเดอร์ก็ยังต้องรอหน่อยนะ แต่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอน อ่ะ สำหรับใครนะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ตัดสินใจได้แล้วว่าอยากสมัคร สามารถกดคลิกลิงก์ใต้โพสต์ ใต้คลิป และใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอ่อ กดสมัครใช้งานมาด้วยกันนะ วันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้หนูมีอะไรเพิ่มเติมมาบอกพี่ๆอีก หนูจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ฝากติดตามหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ